เปิดตัวแล้ว Honor 80 Series มาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านพิกเซล ชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ มีกำหนดวางขายในวันที่ เก้า ธันวาคมที่ถึงนี้ ไม่อยากพลาดข่าวฝากติดตามกันด้วยเด้อ ดูจบฝากกดแชร์ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่เต็มไปตามคาดเลยนะ เพราะว่าล่าสุด Honor ได้เปิดตัว สาม smartphone รุ่นใหม่ในตระกูล Honor 80 Series แล้วก็เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในประเทศจีน ใช้เวลาเปิดตัวด้วยกันทั้งหมด สอง วันเลยนะสำหรับ Honor 80 Series จะเปิดตัวด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะ ได้แก่ Honor 80 Honor 80 Pro แล้วก็ Honor 80 SE มาเริ่มที่สเปคคร่าวๆของ Honor 80 SE ก่อนก็แล้วกันโดยรุ่นนี้นะฮะจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ OLED ได้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เก้าร้อย แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้าน ส่วนในรุ่นต่อมาอย่าง Honor 80 ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ OLED เหมือนกัน ในรุ่นนี้นะฮะมี refresh rate จอมาให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ได้ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดแปดสอง จี มีกล้องหลังมาให้ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน และก็รุ่นสุดท้าย Honor 80 Pro มาพร้อมกับหน้าจอแบบ OLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ได้กล้องหน้าคู่กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้าน แล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ depth สอง ล้าน ส่วนกล้องหลังมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน สำหรับราคาเปิดตัวของทั้ง สาม รุ่น เริ่มต้นกันที่ Honor 80 SE ก่อนก็แล้วกัน ในรุ่นนี้มีราคาเปิดตัวที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสิบสอง บาท รุ่น Honor 80 เปิดตัวอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสี่ บาท ส่วน Honor 80 Pro เปิดตัวอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเก้า บาท ทั้ง สาม รุ่นนี้มีกำหนดวางขายในวันที่ เก้า ธันวาคมที่ถึงนี้ในประเทศจีนนะ ส่วนตลาดทั่วโลกยังไม่มีกำหนดการวางขาย ยังไงก็คงจะต้องรอติดตามกันนะ